สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ คืนนี้นะคะ เป็นคืนที่หนาวมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็0 องศาแล้วนะคะ อีก ประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มนี่ก็คงจะประมาณ-1 -2แล้วนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่าร้านเราวันนี้นะคะ ก็ปิดอีกแล้วนะคะ ทุกคน เนื่องจากหนาวมากนะคะ ทุกคน เมื่อคืนเนี่ยหิมะตกหนักมากนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ ไม่อยากจะเปิดร้านอ่ะ ทุกคนก็อยากจะออกมาดื่มมาเที่ยวเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ทุกคน เนื่องจากร้านที่เราจะมาเนี่ยก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลร้านเชียงใหม่ของเรานะคะ ก็อยู่หลังบ้านเราเองนี่นะคะ ก็เดินมาก็ไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ทุกคน พอดีร้านนี้ก็ รู้จักกันนะคะทุกคน และทีนี้เราก็เพิ่งจะมาครั้งแรกนะคะ แต่ว่า เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็จะไป ดื่มร้านเราบ่อยอยู่นะคะ แต่วันนี้เราก็เลยแบบว่าร้านเราไม่ได้เปิดเนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบ จะมาดื่ม บ้างนะคะ เพราะว่าแก้หนาวทุกคนไม่มีอารมณ์ที่จะเปิดนะคะหนาวเย็นมากนะคะ ทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะ ทุกคน บรรยากาศต่างจังหวัดนะคะอำเภออาคาโนชินะคะ จังหวัดนิงาตะนะคะ ทุกคน จะ อารมณ์ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน หนาวนะคะ ลิ้นอาจจะรัวหน่อยนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนไปด้านในนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ อาหารเนี่ย กับแกล้มของเราเนี่ย จะน่ากินขนาดไหน นะคะ ทุกคน นี่ค่ะเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห สวยงามมากค่ะทุกคน โอ้มาครั้งแรกนะเนี่ยทุกคน โอ้โห โอ้โหวางเลยนะค่ะทุกคน โอ้ด้านในค่ะ นั่งจัดด้วยดีมากเลยนะคะ ทุกคน โอ้โห เห็นไหม นางก็มีจอมีหุ่นตุ๊กตา โอ้โห สวยหรูมากนะคะ สวัสดีครับ ค่ะ นะคะทุกคน เอาละค่ะ ถ่ายให้ดูรอบๆเลยนะคะ โอ้ร้าน ดูดีเลยเนี่ยนี่คือทุกคน อ้าว master こんにちはこんにちはじゃないこんばんはこんばんははい เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ สไตล์ของคนญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีออเดิร์ฟให้เรานะคะทุกคนนะคะ วันนี้ร้านนี้นะคะเขา มีออเดิร์ฟเป็นสลัดนะคะทุกคนเอาละค่ะ ก็ จะชนกันสักหน่อยนะคะ 乾杯いきましょう
Don't care.
ค่ะชนแก้วนะคะ ว้ายอร่อยมากทุกคน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ จะประเดิมออเดิร์ฟนะคะออเดิร์ฟก็เป็นสลัดนะคะ อาหารแบบเบาๆนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะลืมชื่อร้าน <laughs> ทุกคน น้องไว้นั่นเหรอแกโอมิเซ
ハーベスト。
ฮาเบตโตมีชื่อร้านว่าชื่อร้านฮาเบตโตนะคะอยู่ที่อำเภออาคาโนชิจังหวัด Niigata นะคะทุกคนนะคะ คืนนี้ก็ หนาวมากนะคะทุกคน <laughs> ข้างนอกหิมะ ถ้าหิมะตกเนี่ยนะคะมันก็จะนุ่มๆเหมือนโฟมนะคะตอนนี้นะคะหิมะมันหยุดตกนะคะวันนี้ทั้งวันมันก็ มีแดดมั่งแล้วก็อึมครึมนะคะแล้วทีนี้จากที่ว่าหิมะนุ่มๆเนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะเวลาเราเดินเนี่ยนะคะทุกคนต้องระวังนะคะมันก็ นึกเอานะคะว่ามันเป็นน้ำแข็งอ่ะมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบแข็งเลยแหละทุกคนเวลาเราเดินเนี่ยนะเราก็ต้องระมัดระวังนะคะเนื่องจากว่า มันแข็งมากนะคะมันลื่นนะเอาง่ายๆนะคะมันลื่นมากเราก็ต้องเดินแบบระมัดระวังแล้วก็วันนี้ร้านเราก็เลยปิดเหมือนเดิมนะคะ ก็ บรรยากาศอย่างนี้นะคะเราก็ไม่มีกระจิตกระใจจะเปิดนะคะทุกคนเพราะว่ามันหนาวมากนะคะทุกคนอยากจะไปกินไปดื่มมากกว่านะคะเอาละค่ะแล้วตอนนี้เราก็จะมาลองออเดิร์ฟกันหน่อยนะคะ ลองท้องแบบง่ายๆก่อนนะคะคือผักนะคะ
酒飲みたら。
เรื่องสลัดนี่นะคะยอมรับว่าคนญี่ปุ่นเขาทำอร่อยมากนะคะทุกคน สลัดเนี่ยอร่อยมากๆค่ะทุกคน ดื่มเหมือนเดิมนะคะทุกคน
青い空。
เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ เรารออาหารที่เราสั่งนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอาหารของเราก็มาหนึ่งอย่างนะคะกับแก้มนะคะมาหนึ่งอย่างแล้วนะนี่ก็คือเนื้อม้าซาชิมินะคะทุกคนเป็นเนื้อม้าดิบนะคะซาชิมินะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้สามีลองชิมนะคะคือว่าสามีเนี่ยเป็นคนที่ชอบมากเลยค่ะ เนื้อม้าซาชิมินี่นะคะทุกคน
いただきます。
うん。あ、どうぞ。あ、すいません、申し訳ないです。うん、これ、この後もいいか。
เป็นยังไง
うん。
Good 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 <laughs> อร่อยเลยใช่ไหมคะทุกคน
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
อืม
ลำแต๊ะ
รำเต๊ะเต๊ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะกับแก้มเราก็มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ร้าน เบสโต
ハーベス。
ฮาเบสโต
俺に
ร้านฮาเบสโตอยู่ที่อำเภออาคาโนชิของเรานะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ เป็น กับแก้มนะคะแบบแปลกดีนะคะทุกคนทุกอย่างเนี่ยเมื่อกี้นี่ master เขา แนะนำไม่ใช่แนะนำนะคะทุกคนเขา อธิบายให้ฟังนะคะว่า ทุกอย่างจะเป็นลมควันหมดเลยนะคะเป็นไข่ลมควันแล้วก็ มีหอยแล้วก็มี
うん、今、
อะไรนะอะไรโคจินะตะแก
ポップコーン。
ป๊อปคอร์นนะคะทุกคนเป็นป๊อปคอร์นแล้วก็มี
あ、みんな、スモーク。
ทุกอย่างก็เป็นลมควันหมดเลยนะคะทุกคนเราก็ เรียกไม่ถูกนะคะเอาง่ายๆนะคะเข้าหลายอย่างเหลือเกินนะคะทุกคนโอเคนะคะทุกคนทุกอย่างก็เป็นลมควันหมดเลยนะคะ
うん。お、蜂蜜。
ป๊อปคอร์นก็ลมควันไข่นกก็ลมควันนะคะทุกคนโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดูเนาะ
うん。昔のこれ。
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะชิมทุกอย่างเนี่ย master เขาบอกว่าเป็นของลมควันหมดเลยนะคะคือของ smoke นะคะทุกคนนี่นะคะเราจะชิม ป๊อปคอร์นนี่ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบว่าเอาไปที่ใส่ที่ คั่วแล้วมันก็เด้งออกมาไม่ใช่นะคะทุกคน เดี๋ยวดูชิมดูนะ อ่ะ จริงอ่ะทุกคน โอ้ good เลยอ่ะ good เลยอ่ะอาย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 าทุกคนเป็นแบบลมควันอ่ะทุกคน
スモーク、
Smoke นะทุกคน อร่อยหอมหอมควันไฟมากทุกคนหอมหอมมากดูเราจะกินไข่ให้ดูนะ ทุกอย่างใช่หมดเลยอ่ะ
これ、あれ、豆。
หอมควันไฟโอ้ยหอม ห อม อร่อยมาก เดี๋ยวเราชิมหอยนะทุกคน
明太子。
เมนไทโกะนี่ไข่ปลานะคะ จริงๆก็จะเป็นไข่ปลาดองนะคะ ทุกคน แต่ที่นี้นะคะ ที่นี่เขาเอาไปรมควันหมดเลยนะคะ ทุกคนเลยชิมให้ดู Good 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 ดูใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคน ทุกอย่างไม่ใช่ธรรมดานะคะ เราดูแบบธรรมดานะคะ ทุกคนเราดูแบบธรรมดาแต่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ทุกอย่าง master เนี่ยเขาจะเอาไปรมควันหมดเลยนะคะ ทุกคนมันจะหอมมากนะคะ ทุกคน
スモーク料理だ。
smoke เร็วนี่ smoke อาหารแบบกับแกล้ม smoke หมดเลยนะคะทุกคน
ああ、スモークね。
โอเคนะคะ ทุกคน
ぴったり、ぴったりでした。ありがとう。はい。
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ นี่ก็คือ สาเกญี่ปุ่นแบบ เอา ง่ายๆนะคะ ทุกคนก็คือเหล้าน้ำขาว นะคะ แบบทางเหนือเราอะนะคะ ที่เขา ดื่มกันกินกันตอน สงกรานต์อะทุกคนนี่แหละ ที่ญี่ปุ่นก็มีนะคะ ทุกคนที่ญี่ปุ่นก็มีนะคะちょっと飲みて
うん。これ全部ね、新潟の酒。
อันนี้เป็นของ
お、
จังหวัดนีงาตะเลยนะคะ ทุกคนนะ โดเดสกันนะ เป็นไง อร่อยไหมโอ้อร่อยมาก <laughs> อร่อยจริงๆนะเหล้าน้ำขาวเหล้าน้ำขาว
นะคะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ กับแกล้มเราก็มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ก็คือตับปลานะคะ ตับปลาอังโก้นะคะ เรียกว่าปลาอังโก้นะ แต่ว่าภาษาไทยไม่รู้จริง ๆนะคะ เป็น ตับปลาใหญ่มากนะคะ ทุกคนเนี่ยน่ากินมากนะคะ ทุกคน
うん。
เดี๋ยวเราก็ จะชิมให้ทุกคนดูเนาะ
うん。
はいどうぞ
おいただきます。ちょっと待ってね。うん。
เป็นตับปลานะคะคุณทุกคนตับปลาปลาอังโก้เนี่ยเป็น
あ、
ปลาตัวใหญ่มากนะคะ
うん。
ทุกคนเขาจะกิน ตับไตไส้พุงข้างในของปลาอังโก้นี่แหละนะคะ ทุกคน
わさび。
<laughs> น่ะเขาก็จิ้มกับปลาซาบินะคะ ทุกคน อ๋อ อ๋อ
うん。
อ๋อ good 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 โอเค
おお。
โอ้ โอ้โอเค โอ้ลำแต๊ะแต๊ะ <laughs> ลำแต๊ะแต๊ะ
なんてって。
<laughs> โอเคนะคะ
うん、うまい。
โอเคนะโออิชิเดสเนะ
うん、美味しい。
อาหารโออิชิ
うん、อร่อยมากครับ
อร่อยมากค่ะ <laughs> โอเคนะคะ
ค่ะทุกคนทางนี้ก็ จะชิมบ้างนะคะทุกคน ตับปลา ตับปลาอังโก้ <laughs> มีชื่อเรียกอย่างนี้นะคะ แต่ภาษาไทยต้องขอโทษด้วยนะคะ เป็นปลาอะไรก็ไม่ทราบจริงๆนะคะ ทุกคนขอโทษด้วยนะคะ
うん。
เดี๋ยวนะคะ Chiangmai Keiko Channel จะชิมให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เขา
わさびちょっと溶けて。これ
นะคะ
あ、また、美味しい。うん、そうそう。オッケー。
ใส่วาซาบิไปนิดหน่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็
これいらないな。
โชยุ โอเคนะคะ จะชิมให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ รสชาติเป็นยังไง สามีบอกว่าอร่อยมากนะคะ นางบอกว่าอร่อยมากนะคะ ทุกคนดูนะคะ
โอ้โห
โอ้ นุ่มมากทุกคน นุ่มมาก ละลายในปากเลยทุกคน อร่อยมาก
お魚の、
โอ้ยหอมมากทุกคนもうすごい香りです。
あれ、なんだっけ、
อืม
お魚のドリア。
อืม
ドリア。お魚のドリア。
หยุดไม่ได้นะคะ ทุกคนโอ้ย
お
ตก <laughs> เสียดาย ทุกคนหยุดไม่ได้จริงๆนะคะ ทุกคน คือมันหอมมากอ่ะ มันหอมมาก
美味しいよ。
うん、すごい美味しいです。นะ
これはね、最高、最高級。
อืม มันหอมมาก ใส่โชยุไปนิดหนึ่งนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่วาซาบิ วางไว้ข้างบนนะคะ แต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นก็คงไม่กินเยอะหรอกนะ แต่คนเราเป็นคนไทยนะคะ เราจะชอบกินวาซาบิมากนะคะ ทุกคน นะคะ ใส่เนี่ย
これ最高だよ。
อืม
高級、高級
หอมมากทุกคน อร่อยมาก เทมาชิง่าย 皆さん、日本語話ですね、今ね。新潟の赤の市の
ハーベスト。
ハーベットの居酒屋ですよ。すごい美味しいですよ。おつまみね、すっごい美味しいです。
お酒もいっぱい。
うん、お酒も、新潟のお酒はいっぱいですよ。皆さん、あれ。
お店あんこのレバーです。すっごい美味しいですよ、皆さんนะ ทุกคนเราก็ต้องพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นบ้างนะคะทุกคนเผื่อใครที่เข้ามาคนญี่ปุ่นเผื่อเข้าจะมาดูช่อง Chiangmai Niigata เงียตะจะได้ Chiangmai Niigata Channel นะคะทุกคนนะคะ อร่อยมากนะคะทุกคน
うん。
すごい美味しいですよ皆さん
あ、うん。
นะคะ คนกับแก้มเราก็มาอีกอย่างหนึ่งนะคะโอนาไมวันเดสกา
よだれ鶏です。
โอตาเร
よだれ。
โดยาเร
よだれ。
โดยาเร มีชื่อว่าโดยาเรนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดูเนาะว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนตอนนี้นะคะกับแก้มเราก็มาอีกอย่างหนึ่งนะคะมีชื่อว่า โยดาเรโยดาเรนี่ค่ะแปลภาษาไทยก็คือแบบว่า ใครเห็นแล้วก็ต้องน้ำลายไหลอะค่ะทุกคน <laughs> มีชื่อว่าน้ำลายไหลนะคะทุกคน มันจะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดูนะคะทุกคน ค่ะทุกคนเราจะ ลองชิมโยนาเรโยนาเรนะคะทุกคนมีชื่อเรียกว่าโยนาเรรสเผ็ดนะคะเราเป็นคนไทยเนี่ยรับรองว่าถูกปากแน่นะคะทุกคน นี่นะคะ อร่อยจนน้ำลายไหลนะคะมีชื่อบอก <laughs> มีชื่อเรียกอร่อยจนน้ำลายไหลนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ จะเผ็ดขนาดไหนนะคะมาสเตอร์เขาบอกว่าเผ็ดนะคะทุกคน ฮะ
どう
มันอะไรกันแน่เนี่ยทุกคน
よだれ出るね。
แบบพริกไม่ใช่พริกแบบที่เราไปกินแบบร้านญี่ปุ่นเนี่ยที่แบบว่าพริกเขาไม่คั่วอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหม็นเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่นะคะทุกคน อันนี้พริกมันหอมหอมพริกคั่วเลยอ่ะเหมือนพริกไทยเราอ่ะ เผ็ดรสชาติเผ็ดอ่ะ อาหารทุกอย่างนี่เรากินแล้วมันหยุดไม่ได้เลยทุกคนอร่อย
อร่อย
อร่อยมากทุกคนนี่คืออะไรเนี่ยโยนอะไรน้ำลายไหล <laughs> มีชื่อว่าอร่อยจนน้ำลายไหลนะคะทุกคน
美味しい。
อะไรเนี่ย
柔らかい。
柔らかいนิ่มมากทุกคนนิ่มมาก ฮะ กินกับสลัด
本当に柔らかい。
ง่ายมากเดี๋ยวให้สามีลองชิมดูนะคะทุกคน
おー。
うん。
อร่อยนะ โอ้ยสิเดสนะ
これ、うん、美味しい。うん、柔らかい。
เออนิ่มมากนางบอก
うん。最高。
ไอ้ทงกระชิคาลีนะ แบบหอมพริกขั่วมากทุกคนแบบรสชาติไทยเราอ่ะแล้วก็
うん。
มันจะแบบว่า มันจะมีแบบคล้ายๆแบบ มะหล่า นะชิคุกุโนะมะหล่า
うん。
รสชาติมะหล่านิดๆอ่ะทุกคนเพียนนิดๆอ่ะ
うん。蒸し鶏ね。蒸し鶏。最高。グ
อร่อยมากอ่ะทุกคน
Very good.
Very good อร่อยมากนะคะทุกคน
おお、美味しい。最高。タレが美味しい。タレ。
เขาบอกว่าน้ำซอสอร่อยมากนะคะทุกคนมันจะออกเพียนๆนิดๆอ่ะทุกคนเหมือนกับเรากินมาล่ามาล่ามาล่าไม่ใช่มาล่ามาล่ามาล่านะคะมาล่ามาล่านั่นแหละ
タレが最高。新しい味だな。
ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะทุกคน สำหรับเป็นเมนูกับแกล้มนะคะเป็นร้านอิซากายะนะคะทุกคน เราจะไม่ได้สั่งแนวกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบเมนูใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เราก็กินไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ เป็นเมนูที่แบบว่าสำหรับวัยรุ่นที่ชอบกินเมนูแบบใหม่ๆอ่ะนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น
じ
อะไรนะ
ゃがいものバター。
มันฝรั่งนะคะทุกคนมันฝรั่ง อบนะคะแล้วก็ราดด้วย ซอสมายองเนสนะคะแล้วก็จะมี ตกแต่งหน้าด้วย อะไรนะหมึกดองนะคะหมึกดองมิโซ คือ อะไรนะมันปลาหมึกนะคะทุกคน นะคะแล้วก็เขาจะเอาไปหมัก เนาะเอาไปหมักแล้วก็ดองแล้วก็เอามาตกแต่งข้างหน้าแล้วก็โรยด้วยสาหร่ายนะทะเลนะคะทุกคน โอ้โหน่ากินมากนะคะเดี๋ยวจะ ให้สามีชิมดูนะคะว่าเมนูนี้จะเป็นยังไงนะคะค่ะทุกคนนี่ก็ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะว่า เป็นเมนูใหม่นะคะ ที่เขาค้นคิดทำขึ้นมานะคะ เป็น ฮะ อร่อยทุกคน
เป็นมันฝรั่งเขาทอดที่กรอบกรอบมากนะคะ ทุกคนแล้วก็เขาราดด้วยมายองเนสนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีหมึกดองนะคะ หมึกที่เขาดองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดูนะคะว่า อีกรอบหนึ่งนะคะจะชิมให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามันกรอบอร่อยมากนะคะทุกคน อร่อยมาก เย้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 อร่อยมากทุกคน โอเค
ครับ
ร้านอิซากายะโอทำไมวะ
ฮาเบส
ฮาเบสนะคะ
ฮาเบส
ฮะ
ฮาเบส
อาเบส อาจจะ action ผิดๆถูกๆนะคะ ทุกคนต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ทุกคน เนื่องจากเราเป็นคนไทยเนาะ <laughs> ก็สนุกสนานตามเรื่องตามราวของสไตล์ Chiangmai Niigata Keiko นะคะเอาละค่ะ นี่คือเจ้าของร้านมาสเตอร์นะคะ มาสเตอร์ありがとうございますはいすごい料理は美味しいですますนะ何も美味しいですこっちは阿賀野市新潟県นะคะお名前は
ฮาเบส
ฮาเวสโตนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราหน่อยนะคะ คลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวยงามมากทุกคน